ครับสวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับวันนี้จะ นำเสนอเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ตั้งสติก่อนคลิกลิงก์ทุกครั้งนะครับ ทุกวันนี้ภัยอันตรายในการเจาะระบบการใช้เงินการโอน ทุกอย่าง แม้แต่หน้าจอมือถือของเรากล้องของเราก็ไม่ปลอดภัยนะครับเราสามารถ เรานะครับเราไม่ใช่ผมนะครับผมทำไม่ได้ <laughs> พูดเล่นนะครับก็คือเราสามารถที่จะ แอบบันทึกเสียงโทรศัพท์ได้ แอบบันทึกเสียง กล้อง บ้านแต่ละหลังได้ นะครับแอบเปิดกล้องได้แอบบันทึกเสียงบทสนทนาใครฟ้องใคร ใครนั่งอยู่กับใครเรารู้หมดเลยครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าก็ทำอย่างกันยังไง ตอนนี้นะครับ แฮกเกอร์นะครับนั่งอยู่หน้าจอดำๆแบบนี้แหละครับ เขาก็นั่งเนี่ยครับแล้วก็เซตระบบเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้แฮกเกอร์ในนี้จะเอาเนี่ยครับ เอาหัวข้อว่าการประชุมนะครับ การประชุมผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา มาล่อครูทุกท่านนะครับ เอามาล่อเลยครับ แฮกเกอร์ก็นั่งยิ้ม รอครับ รอว่าจะมีเหยื่อเข้ามาคลิกไหม คลิกผ่าน Facebook เลยนะครับเอ้ยคลิกผ่าน YouTube เลยครับตอนนี้ โอเคนะครับ แฮกเกอร์ก็จะ ทำอะไรกันนะครูเนี่ยเขาจะคุย ครูเราส่วนใหญ่ครับเห็นส่งลิงก์กันมาผ่าน Line นะครับผ่าน Line ผ่านเฟซส่งกันมาจังนะครับโดยไม่รู้ว่าข้างในเนื้อหานั้นมีอะไรบ้างคลิกอะไรบ้างเนี่ยครับ ผมก็จะ แปะให้ประมาณนี้ครับเรื่องการประชุมผู้อำนวยการสพฐและเลื่อนขั้นเงินเดือนครูเดือนเมษาครูทุกคนต้องคลิกแน่ใช่ไหมครับ ผมก็ วางลิงก์ไปเลยคลิกลิงก์นี้นะครับลิงก์การประชุมคลิกมาเลยทุกคนไม่รู้หรอกครับก็เอะอะก็คลิกนะครับ คลิกแล้วเป็นไงต่อ รอเหยื่อครับรอเหยื่อคลิกเข้ามา แฮกเกอร์ก็จะ นั่งจิบกาแฟรอสักพักหนึ่งนะครับเนี่ยครับมีการคลิกมาแล้วหลายคนครับ2คลิกแล้วนะครับแค่ผมโพสต์เข้าไป มีคนคลิกแล้วนะครับนี่ครับ มีเหยื่อมาแล้วหลายคนแล้วนะครับ ไม่รู้คนไหนบ้างเนี่ยเหยื่อ โอเคนะครับ ก็เนี่ยครับ กล้องผมก็จะหมุนไปเรื่อยอาจารย์เดินไปไหนอาจารย์ยังไม่ใส่เสื้อผ้าอาจารย์อยู่ในห้องน้ำนั่งเล่นมือถืออยู่ แล้วก็นั่งอ่านไลน์โรงเรียนแล้วก็เผลอคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะบันทึกเสียงด้วยนะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ในห้องน้ำ ห้องนอนภาพทุกอย่างครับเนี่ยครับเห็นไหมครับในเนี้ยมันจะมีการส่งไฟล์มาแล้วเห็นไหมครับ เพียบเลยครับ นี่นะครับ แล้วแฮกเกอร์ทำไงต่อครับแฮกเกอร์ก็นั่งดู นี่ครับ รูปภาพทุกอย่างเลยครับ รูปภาพในห้อง ทุกที่ ที่ อาจารย์เดินไปนะครับ ทีนี้จุดเด่นก็คือมันบันทึกวิดีโอได้ บันทึกเสียงได้ นะครับ ให้อาจารย์ระวังด้วยนะครับ เวลากดลิงก์อะไรก็ต่างๆใน LINE หรือไม่ใน Facebook นะครับ ขอบคุณครับ